ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกคนครับ มื้อนี้ครับสิมาผสมเหยื่อตกปลาครับ เนื่องจากลำผมก็เฮ็ดไว้กับด้นนะครับ เป็นนะครับ เกินนะครับ แต่บ่ได้ออกไป เนื่องจากมีสถานการณ์สู้รบกับเขมรครับ ไทยครับ ผมคนหนึ่งครับ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ อำเภอศีขรภูมิ ก็ โอ้ มันเป็นเหตุการณ์ที่บ่น่าเกิดขึ้นครับ กับประเทศไทยครับ ซึ่งเขมรได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาครับ ถืกคนตายก็หลายคน ถืกโรงพยาบาลก็มีครับ ถืกโรงพยาบาลอำเภอพนมดงรักครับ แล้วก็อยู่ปั๊ม ปตท. อยู่บ้านผือครับ อำเภอกันทรลักษ์ครับ ก็เฮ็ดให้คน โอ้ สูญเสียครับพี่น้อง ตกใส่ปั๊มน้ำมันครับ เห็นคลิปแล้ว โอ้ อนาถแฮงครับ เห็นแล้วน้ำตาสิไหลครับพี่น้อง คนก็ตายคาที่ก็มีครับ สิ่งหนักใจกว่านั้นก็คือ มีอ้ายคนหนึ่งครับ ลาวได้สูญเสียลูกสองคนกับเมียคนหนึ่งครับ ในเหตุการณ์นั้นครับ ก็ซึ่งมันบ่น่าเกิดขึ้นครับพี่น้อง โอ้ มีหลายคนที่สูญเสียครับ ตอนนี้คนอพยพก็มาอยู่แถวบ้านผมก็มีครับ บางคนไปได้ลูกได้ผัวอยู่นะ ก็ โอ้ ก็ขอบคุณพี่น้องทั่วสารทิศครับ ที่ส่งของ ส่งเสบียง ส่งของกินมาให้ทหารกับศูนย์อพยพครับ ส่งมาให้อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ครับ ซึ่งเป็นเขตติดตะเข็บชายแดนครับพี่น้อง ก็ผมในนามคนสุรินทร์คนหนึ่งครับ ขอบคุณท่านหลายๆ เด้อครับ บ่ว่าสิเป็นอาหารการกินทุกอย่าง หมู่ผมก็ได้ซอยไปแล้วครับ ซึ่งหมู่บ้านผมก็ได้ซื้อของกินอาหารแห้งน้ำไปมอบให้ศูนย์บ่อนเขารับครับ อยู่โรงเรียนศิลปาชีพศีขอครับ ศูนย์รับของครับ เขาก็สิไปแจกจ่ายเองครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ประกาศว่าหยุดยิงได้ 2 มื้อแล้วครับ ปลาก็บ่ได้ไปตกครับพี่น้อง นี่ก็มาผสมเหยื่อครับพี่น้อง หาได้ออก คันสถานการณ์บ่ดีก็บ่ออกครับ นี่ครับ อื่นก็ได้ฮำมาครับพี่น้อง เป็นฮำอ่อนเลยครับ ไปซื้อมาเมื่อวานนี่ ซื้อมา 100 หนึ่งครับพี่น้อง ได้อย่างบักหลายเลย เต็มถุงหัวอาหารมัดปากเลยครับ ขายให้กิโล 10 บาทครับ เป็นฮำข้าวหอมมะลิเลยครับนี่ ยังหอมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิร่อนก่อนหน่อยหนึ่งครับ เพื่อความละเอียดครับ นี่ครับ เอาหัวเชื้อครับที่เฮ็ดไว้ครับ เหลือ 8-9 โลนี่ครับ เหลืออยู่ 3 4 5 เหลืออยู่ 5 โลครับ เนื่องจากหมู่พวกได้มาเอาไปใส่แล้วครับ ก็ออกมาโลหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ถุงไว้ครับ มันสิง่ายแก่การเอาออกมาเฮ็ดครับ เฮ็ดไว้ก่อน หาได้ไปตกครับพี่น้อง คันบ่ได้ตกก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ ส่วนผสมก็มีส่ำนี้ครับพี่น้อง ลำบ่มนี่ครับ ที่เฮ็ดไว้ ที่ว่าได้ 9 โลมื้อนั้น ตัวนี้ก็เป็นลำบ่มมะขวิดครับ 1 กิโลครับ มาใส่ขนมปัง ปังเปล่ายี่ห้อใดก็ได้ครับ สองถุงครับ แล้วก็ห้ำ 2 กิโลครับ สั่งนะครับ ห้ำ 2 กิโลครับ ครับ สิแกะนี่ก่อนครับพี่น้อง ครับ เชื้อมันเดินครับ โอ้ กำลังหอมเลยครับพี่น้อง ว่า 7 มื้อได้ มันเกิน 7 มื้อครับ เนื่องจากมีสถานการณ์สู้รบกับเขมรครับ เลยบ่ได้เฮ็ดครับ บ่ได้ออกไปตก โอ้ หอมคักเลย โอ้ย หอมมะขวิดอ่อนๆ เลยครับ แล้วขยี้ก่อนครับ นี่ครับ ขยี้แล้วครับ มันก็แตกดีแล้วครับ นี่ก็สิมาใส่ห้ำครับพี่น้อง ลำ 2 กิโลครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครับ แล้วจั่งสิใส่ขนมปังครับ ผสมเข้ากันแล้ว ใส่ขนมปังครับ สองถุง ผสมให้เข้ากันนี่ครับ ผสมเข้ากันแล้วสิมาปั่นครับบัดนี้ นี่ครับ เอาสว่านปั่นครับบัดนี้ นี่ครับ รอบสุดท้ายแล้วครับนี่ นี่ครับ ได้แล้วครับ โอ้ หอมครับ หอมหมากขวิดอ่อนๆ ใส่ถังนี้ไว้นะครับ <coughs> ใส่ถังนี่ละบัดนี้ หมักไว้ก่อน แล้วใส่ถังนะครับ กดให้แน่นเลยครับบัดนี้ นี่นะครับ ได้แล้วครับ หมักไปอีกคืนหนึ่งหรือสองคืนก็ได้ครับ นี่ละ ลำบ่มมะขวิด 1 กิโลครับ ลำ 2 กิโล ขนมปังสองถุงครับ ผสมแล้วสิได้เกือบเต็มคุน้อยครับ แต่บ่เต็มนะครับ เกือบครับ นี่ก็ โอ้ ตกมื้อหนึ่งบ่หมดครับ ตกวันหนึ่งไม่หมด สองมื้อถึงสามมื้อครับ นี่ครับ ที่ผมว่ามั่นใจนำเหยื่อครับ สูตรตกแม่น้ำมูลครับ เวลาไปถึงหมายก็เอาน้ำมาพรมๆ แล้วก็บีบนวด นวดจนมันเหนียวครับ จั่งหุ้มตะกร้อครับ บ่ต้องใส่หยังเพิ่มครับบัดนี้ หากไผสิใส่เพิ่มก็แค่ใส่แค่ขี้มะพร้าวครับ แต่ผมบ่ใส่ครับ เพราะว่าฮำมันก็เป็นโตเฮ็ดให้แตกโตอยู่แล้วเหยื่อ เฮาลงทุนมื้อนี้ละ ขนมปังสองถุงครับ ฮำ 2 กิโล หัวเชื้อเฮาก็เฮ็ดไว้แล้วบ่ต้องนับครับ ขนมปังสองถุงก็ถุง 25 ก็ 50 บาทครับ ฮำ 2 กิโลก็ซื้อกิโลละ 10 บาท เป็น 20 50 60 70 70 บาทครับนี่ บ่ถึง 100 ครับ แต่หัวเชื้อเฮ็ดไว้นั่น 200 กว่าบาทครับ บ่ถึง 300 ครับ ได้ลำบ่มอยู่ 9 กิโลครับ ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ครับ วันนี้ก็ปิดฝาไว้ครับ ก็หมักไว้อีกมื้อหนึ่ง สองมื้อ สามมื้อก็ได้ แต่ช่วงนี้น่าสิบ่ได้ไปแล้วครับ มันบ่ทันว่างปานใด เฮ็ดไว้ก่อนครับ นี่ก็หมู่นี้ก็เป็นเหยื่อหมักครับ ตัวนี้เป็นหมักผักเอาไว้ครับ ได้ 4-5 เดือนแล้ว เป็นเศษผักกาด ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง เป็นมะเดื่อครับ เดื่อหมัก นี่ก็เป็นชิปกล้วยครับ ตัวนี้เป็นตาลครับ ใส่ไหพร้อม มันเหลือครับ นี่เฮ็ดตัวนี้มันเหลือ เฮ็ดในวันที่ 17 กรกฎาคมครับ ชิปตาลเฮ็ดใหม่ๆ ครับ นี่เป็นชิปมะเดื่อ ชิปกล้วย นี่เป็นชิปกล้วยครับ สองถัง นี่ครับ ชิปกล้วยครับ ขึ้นมาครับ นิดหน่อยครับ เปิดให้มัน พอดีครับ จะได้เปียดเกลือเลย เกลือออกน้ำแล้ว ขึ้นลาหน่อยครับ อู้ หอมเลย ชิปกล้วยน้ำว้า 6-7 เดือนแล้วครับ นี่นะ ตัวนี้ชิปมะเดื่อ นี่ครับ ใน 6-7 เดือนคือกัน เฮ็ดไล่เลี่ยกันกับตัวนี้ครับ หอมนะครับ ตัวนี้เฮ็ดให้นิ่ม บ่ได้ใส่ฮำครับ ชิปมะตาล กำลังเฮ็ดได้อาทิตย์กว่าๆ เกือบ 2 อาทิตย์ครับ หอมนะครับ ปีหน้าพุ้นละสิใส่ได้ นี่ครับ รอกันหมักไว้ครับ ตัวนี้ก็เนื้อตาล 6-7 โลครับ มันเหลือ ใส่ถังนี้ไว้ ใส่ไหไว้ เป็นชุดเดียวกันกับชุดนี้ครับ เฮ็ดได้อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละครับนี่ ตัวนี้ก็ 6-7 เดือน 7 เดือนแล้ว หอมแล้ว ดำแล้ว หอมคักครับอันนี้ ชิปกล้วย ตัวนี้ชิปมะเดื่อ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวใส่ห้ำครับ เฮ็ดให้มันเหนียวๆ ไว้ หอมมะเดื่อ หมักไว้ครับ จนกว่าสิได้ครับ ปีหนึ่งขึ้นไปครับ ครับ ใส่เกลือไปครับ เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็ <coughs> ไผบ่มีชิปหมากขวิดครับ ถึงมีชิปกล้วย ชิปมะเดื่อ หรือว่าชิปอย่างอื่นครับ ชิปตาลก็ได้ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับ เฮ็ดคือผมบอกครับ บ่จำเป็นว่าสิใช้ได้แต่ชิปหมากขวิดครับ เป็นชิปหมากเดื่อ ชิปตาล ชิปกล้วย หรือเป็นชิปอย่างอื่นได้หมดครับ ว่าเฮาไปตกเฮาก็เอาตัวนี้ไปอ่อยครับ ไปอ่อยมันกินก่อน มันเข้าเหยื่อใดมันเข้าเหยื่อนั้นเลยครับ ผู้ใดเอาเหยื่อชิปหมากตาลไปตก มื้ออื่นก็ต้องเอาชิปหมากตาลไปคือเก่าครับ ซึ่งบ่ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ ใช้ได้ทุกชิปครับ หรือบ่ก็ไปซื้อในตลาดก็ได้ ชิปหมากขวิด แต่มันต้องใส่สองถุงครับ ผู้ใดบ่มีชิปแท้ครับ ใช้ชิปหมากขวิดอยู่ตลาดสองถุง ขนมปังสองถุง ห้ำ 2 กิโลครับ หมักไว้ 2-3 มื้อครับ ก็ตกได้คือกันครับ แต่ก่อนบ่มีก็ใส่แบบนั้นครับ นี่ครับ ถ้าบ่มีตัวปั่นก็ยองมือเอาก็ได้ครับ แต่ว่าขนมปังมันสิยองบ่ค่อยละเอียดครับ แต่ก็กินคือเก่าครับ เสร็จแล้วครับอันนี้ อุปกรณ์ครบครับ หลายอย่างเลย ขนาดเล่นเบ็ดกำลังเล่นในปีหนึ่งเองครับนี่ ชิปนี่หลายครับ <laughs> เหลืออยู่ 3-4 โลครับ เหลือ 4 โลครับ ทั้งหมด 5 โล มันก็เอาไปนำ 3 โล โอ้ ห้ามนี่ไว้เฮ็ดอ้อยกันครับ ซื้อมา 100 หนึ่ง ยังบักหลายเลย เอาครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อสูตรตกปลามูลครับ ที่ผมว่ามั่นใจในเหยื่อครับ ครับผม ไปลองมั้งครับพี่น้อง หาใครอยากใส่สูตรนี้มั้งครับ ครับ อันนี้ก็ครับผมครับ ขอบคุณครับผม